สวัสดีครับ สวัสดีฮะ วันนี้พามาชมวิวที่รังสิตกันอีกหนึ่งวันนะฮะ มาดูการจราจรที่เส้นรังสิตกัน รถเยอะมากครับ รังสิตดอนเมืองฮะ ส่วนถนนเส้นบนจะเป็นทางด่วนนะครับ มีสองเส้นนะ สอง ถนนเจ็ดเลนนะฮะ สองฝั่ง ขณะนี้รถยังเยอะเลย นี่จะเป็นเวลาช่วงประมาณบ่าย 2 โมง ก็ถือว่ารถโล่งอยู่นะครับ สวัสดี FC พี่น้องทางฝั่งลาวนำเด้อ เบิ่งความเจริญของเส้นรังสิตดอนเมืองเนาะพี่น้อง นี่แหละถนนหนทางบ้านเพิ่นก็ดีดี เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ กดซับสไครบ์ให้ด้วยจ้า พาพี่น้องมาเบิ่งวิวดีๆ เส้นทางจราจร ถนนหนทางบ้านเพิ่นรถรางหลายหลายพี่น้อง นี่คือเส้นรังสิตดอนเมืองนะฮะ ส่วนฝั่งซ้ายก็สิเป็นตลาดสี่มุมเมืองครับผม ตอนนี้เราถ่ายอยู่ที่มุมสูงเนาะ เส้นรังสิต อยู่ตรงข้ามเซียร์รังสิตนะครับ เบิ่งบรรยากาศช่วงบ่ายๆ เนาะ เรามาชมกันต่อครับ เนี่ยพี่น้องเห็นยูทูบเบอร์ผู้หนึ่งเนาะ เพิ่นมาถ่ายอยู่นี่ มุมนี้ก็เลยมาถ่ายมุมเดียวกันกับเพิ่นล่ะ ว่าช่วงเช้าช่วงบ่ายรถมันจะติดขนาดไหนเนาะ มันก็บ่ติดแฮง แต่ว่าเคลื่อนตัวช้าอยู่พี่น้อง บางเส้นเนาะ นี่ก็จะเป็นสะพานลอยนะ บางเส้นก็รถโล่งพี่น้อง นี่นะครับ วันนี้ก็จะมีวิวเดินทางไปที่อนุสาวรีย์เนาะ เพื่อไปต่อรถไปที่ปากคลองตลาดเนาะพี่น้อง ก็เลยแวะถ่ายวิวให้พี่น้องได้เห็นนำเนาะ นี่คือเส้นเซียร์รังสิตพี่น้อง กรุงเทพเขตดอนเมืองเนาะ ลำลูกกา นะจ๊ะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตลาดสี่มุมเมืองเนาะพี่น้อง ซึ่งอยู่ติดกันกับเส้นนี้เลย เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ ฝากกดติดตามให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆ ไปครับ จะพาพี่น้องไปชมวิวทั่วกรุงเทพเลยนะจ๊ะ คือบรรยากาศดีมากเนาะพี่น้อง ถนนหนทางดีมากเส้นนี้ ดีแฮง ขอบพระคุณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ